ตอนนี้ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านสห ยานยนต์โชคชัยสี่นะครับผมจะมารับรถทำเรื่องซื้อรถแล้วก็รับรถนะครับ รุ่นที่เราจะ มาเอานะครับผมเป็น GPX Tuscany สีเทาแต่ไม่รู้ว่าคันนี้หรือเปล่านะครับผม ที่นี่มีรถ มากมายนะครับที่เกี่ยวกับ GPX ทั้งนั้นนะครับ น้อง GPX Tuscany เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นที่ทางที่ ช่างมาอธิบายนะครับ แล้วก็ของแถมทั้งหมดก็จะมีดังนี้นะครับของศูนย์นี้ก็จะมีหมวกกันน็อกหนึ่งใบสีดำนะครับ อ่า เป็นแบบใบมีคิวนะ แล้วก็ตัว คลิป มือถือนะครับผมเดี๋ยวนี้มันมี ซึ่งตอนแรกมัน แพ็กเกจอยู่ ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้มากกว่าเพราะตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็อีกอันก็จะเป็นในส่วนของ ที่ล็อกดินนะครับผม กันรถหายนะครับ แล้วก็ตัว ไฟ นะครับผมครับ ครับผมเชิญครับพี่ พี่ก็จะมาอธิบาย เป็นส่วนกุญแจนะครับผม กุญแจพิเศษ อันนี้ต้องกดไหมพี่ไม่ต้องกด กดให้อยู่ใกล้ๆ อ๋อ ครับ
โซ่เวลา
ครับ
ตัวนี้เป็นชิปวัดระยะ
ครับ
ก็ชิปวัด
ครับ
ก็ระยะ จะมาเข้าน้ำมัน
อ๋อโอเค
ครับ ว่าช่างจะ reset ชิปใหม่
ครับ ครับ
รับปิดฝา
น้ำมันโอเค ยอดพี่
ครับแล้วก็ที่ชาร์จ
ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว
ได้ครับ
และเรื่องเรื่องที่มีปัญหาแล้วมันมีเสียงดังนี้เรียบร้อย แก้มาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดปัญหาก็สามารถเข้ามาที่ศูนย์ให้พี่ดูได้เนาะ อ่าและตัว ระบายอ่า
แค่
อ๋อไม่มี ช่าง ช่าง อ่า ไฟตรงไฟครับ
ก็คือ ฟิวนะครับแล้วก็ฟิว
นี่ฟิล ครับ
แล้วก็
แล้วอันนี้อันนี้ต้องระวังทุกครั้ง
อันนี้ก็
เฉยๆ
ใช่
ส่วนส่วนมาก็ต้องใช้ งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ช่าง ครับขอให้มีการเจริญครับ มาเติมน้ำมันเต็มถัง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ไปกันต่อครับผม กลับบ้าน สวัสดีครับ ตอนนี้จะพาเจ้าทัศน์มาแว็กลมไนโตรเจนนะครับผม เพื่อ ลดการเติมบ่อยๆ เนี่ยได้เข้ามาถึงที่บ้านแล้วนะครับผม อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการ หาผ้ามาคลุมนะครับผม โดยซื้อมาแล้วนะครับจาก Shopee หรือ Lazada อันนี้ยังไม่รู้เลย นะครับ ตอนนี้น้อง ครับเราก็จะมา การเปิด ซื้อมาจาก Lazada นะครับผม ตอนนี้แพ็คมาอย่างดี สามชั้นเลย ลาม ราม หลังจากคลุมเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม คลุมได้เกือบมิดทั้งคันนะครับ สั่ง เอ็กซ์ แอล
G P X.